คนหนึงทำงานหนักและอีกคนนึงยืนเฉย องค์กรพี่จะต้องไม่เป็นแบบนี้ เพราะว่าอย่างถ้าอย่างตัวพี่อ่ะพี่ชอบสภาพองค์กรที่ทุกคน active เพราะพี่เป็นคนทำงานเร็ว เพราะฉะนั้นเวลาที่พี่รับคนงานเข้ามา พี่ก็จะพูดเลยว่าพี่เป็นคนทำงานเร็ว ให้เขารู้ว่าเวลาที่พี่ต้องการที่อยากได้อะไรอะสิ่งที่จะต้องทำอย่างแรกคือ fast action แต่ถ้าแบบสำหรับบางคนน่ะเขาก็ชอบองค์กรที่มันเงียบๆดูเครียดๆทุกคนดูตั้งใจทำงาน หรือบางคนก็อาจจะชอบองค์กรที่ดูสีสันสดใสมี activity ตลอดเวลา พี่บอกว่าพี่เจอคนหนึ่งเขาเหมือนเขาไปทำงานที่บริษัทบริษัทหนึ่งแล้วทุกอาทิตย์จะต้องมีธีมที่ต้องแต่งตัวมาทำงานเขาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็น culture ขององค์กร แล้วพี่คนนี้อยู่ได้แค่ สอง เดือนลาออกเพราะเขาบอกว่าเขาไม่เข้าใจเหตุผลของการที่จะต้องแบบแต่งตัวก็จ้างเขามาทำงานให้เขามาทำงานก็พอแล้วนี่ทำไมเขาจะต้องมาพยายามทำอะไรเพื่อสิ่งนี้ มันขึ้นอยู่กับว่าเราอะชอบแบบไหน เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คนนึงทำงานหนักและอีกคนนึงยืนเฉยองค์กรพี่จะต้องไม่เป็นแบบนี้แปลว่าทุกคนต้องช่วยเหลือกัน enjoy ไปด้วยกันไม่สามารถบอกได้ว่าแบบไหนคือดีที่สุด ให้ถามตัวเองเสมอว่าแบบไหนเป็นแบบที่เราต้องการมากที่สุด